ทักทายคุณผู้ชมนะคะ ผ่านทาง Facebook Live ด้วย แล้วก็ทาง YouTube นะคะ
ครับผม
ที่มีการไลฟ์ในรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะอาจารย์คะ
ใช่ ขอบคุณขอบคุณทุกการแชร์นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ทักทายทุกคนเลย สวัสดีพี่ตู่ลันทรายนะครับ คุณนันทวัฒน์นะสวัสดีหลาย ๆ ท่านนะครับ
ค่ะ
คุณบุญมานะครับ แฟนคลับคุณออยก็มีนะจ๊ะ
<laughs> นะคะ
<laughs> บอกออยมากับพระ
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่บ้านเดียวกับผมเลยนะเนี่ยลพบุรีเนี่ย
นะคะ ค่ะลพบุรี
นะใช่ไหม
แม่หนูเอง
อ้าว เหรอ <laughs> สวัสดีคุณแม่
<laughs> ค่ะ ก็นะคะก็
<laughs>
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะใน YouTube ฝากกด
อืม ครับผม
Subscribe ด้วยจะทำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยไม่พลาดในการดูพระดีๆกับอาจารย์รันนะคะก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะมีการไลฟ์เมื่อไหร่แจ้งเตือนเมื่อนั้นนะคะอาจารย์คะวันนี้เนี่ยแหมมีของดีอะไรเปิดเผยหน่อยสิคะ
อืม ครับ ใช่ อืม วันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของ
อ่า
พระเกจิองค์หนึ่งที่มีการสร้างพระเยอะรุ่นที่สุดนะว่ากันว่าน่าจะถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น รุ่นนะครับ นั่นก็คือ
โอ้โห
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
หนึ่งหมื่นรุ่นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับในประวัติศาสตร์เมืองไทยนะครับ ตั้งแต่มีการสร้างพระเครื่องมานะครับ เรียกได้ว่าหลวงพ่อที่มีเยอะรุ่นมากที่สุดนะครับ
อืม
นอกท่านนั้นเป็นใครไม่ได้นอกจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านนี้ท่านเดียวเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห อื ม
เทพเจ้าแห่งที่ราบสูงนะครับเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ
ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับพี่จุน
ค่ะ อา
พี่จุนก็จะเป็นกรรมการวัดบ้านไร่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไปมาหาสู่เป็นประจำ
ค่ะ
นะครับ มักจะได้มีการสนทนากับหลวงพ่อื
อ
นะครับ ตัวต่อตัวเงี้ยบางทีก็ไปนอนค้างที่วัด
ม โอ้เป็นบุญมากๆเลย
นะ ไปนอนค้างที่วัดแล้วก็นั่งคุยนั่งสนทนากันอย่างเงี้ยสมัยก่อนคนช่วงเย็นๆหลวงพ่อใกล้จะจำวัดเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวาย
อาจารย์ อืม ค่ะ
นะครับ เราก็มีโอกาสได้สนทนาบ่อยครั้งนะครับตาจุนก็นอนนี่แหละ <laughs> โค
<laughs> ภาษาโคราช
ภาษาภาษาโคราชนอนนี่แหละมันมืดมันค่ำแล้วจะกลับยังไงนั่น
<laughs> เหมือนเลยอะ <laughs>
บอกก็อ่าก็ได้ <laughs> บอกได้เลยได้เลยได้เลยพี่จุนนะก็ทำให้สนิทกันนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ตอนเสียดายตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อจะตอกตะกรุดให้นะตอก
อ๋อ
ตะกรุดฝังตะกรุดทองคำเอ้ยเราใจไม่ถึงเว้ย <laughs> ใช่ทำไมเราใจไม่ถึงพอเนี่ยกำลังดึงดึงอยู่อย่างเงี้ยบอกเอ้ยหลวงพ่อไม่เอาดีกว่าหลวงพ่อบอกกับผมว่าไงรู้ป่ะป้าไอ้นี่มันย่านมา
ดังนะ ดังนะ
<laughs> ผมยังขำกิ้งเลย จริงๆแต่เสียดาย ทุกวันนี้ก็เลยเสียดาย
อ๋อเสียดายจริง ๆ นะ
ใช่ตอนนั้นใจไม่ถึงนะครับใจไม่ถึงแล้วหวดสักเปรี้ยงหนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โฮเสียดายอะ ก็จบไปแล้ว
เออจบไปแล้วแม่ดึงแขนออกว่าโอ๊ยหลวงพ่อไม่เอา
อื้อฮือ กลัวเสียนี่
ว่าไอ้นี่มันย่านวะ
<chuckles>
โอ้
อา
มาไปดูเหรียญรุ่นแรกกัน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เหรียญรุ่นแรก โอ้โฮได้ชมเป็นบุญตานะคะ
ครับ ใช่เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลักแสนนะครับเรียนให้ทราบนิดหนึ่งเป็นเหรียญรูปไข่อ่าเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวนะครับค่อนข้างจะเรียวยาวนิดนึงน่าจะไม่ไข่แบบต้อๆนะจะไข่แบบชะลูดชะลูดหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ
อืม
ครึ่งองค์เขียนคำว่าพระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างเมื่อปีสองห้าหนึ่งสองนะครับออกที่วัดแจ้งนอก
ค่ะ ขอรูปหน่อยค่ะอามีไหมคะ?
นะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับอันนี้ทำจำนวนไม่เยอะนะครับคาดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญ
โอ
นะ หนึ่งหมื่น
้
เหรียญนะครับเหรียญสวยๆไปแตะที่ ห้าแสน นะครับตอนนี้ตอนนี้นะ
อืม ค่ะ
สวยๆแชมป์ๆนะครับแตะ ห้าแสน ดำๆม่วงๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครมี
อืม เก็บไว้
ส่งรูปมาส่งรูปมาเลยนะครับ
<chuckles> เก็บไว้ให้ดี <chuckles>
นะ อันนี้ก็คือเหรียญรุ่นแรกนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
พระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะวัดแจ้งนอกนะครับวิธีการดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากดูให้เป็นเหรียญปั๊มนะครับนะเป็นเหรียญปั๊มเหรียญปั๊มมีคุณลักษณะแบบไหนนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อื ม ยังไงคะอาจารย์?
เหรียญปั๊มต้องมีรัศมีนะต้องมีเสี้ยนนะครับต้องมีเสี้ยนมีอะไรทีมงานขอรูปหน่อย
อ๋อ ค่ะ
กล้องขึ้นมั้งเนี่ย
เปิดหรือยังคะอาจารย์ <chuckles>
เปิดแล้วเปิดแล้ว แวบเดียว
ค่ะ
ขอโฟกัสหน่อยฟึบอ่า
อ้อ มีเสี้ยน นะคะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
นะเหรียญปั๊มนะครับคุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะพอปั๊มเสร็จแล้วก็จะมีรัศมีจะมีเสี้ยนวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะบริเวณใกล้ๆขอบเหรียญนะครับทุกประเภทเหรียญปั๊มนั้นนะครับจะมีเสี้ยน
อืม
จะมีเสี้ยนวิ่งวิ่งเข้าหาขอบเหรียญอยู่เสมอนะครับลำดับแรกของการพิจารณาดูเสี้ยนมีรัศมีไหมนะครับมีรัศมีสาดเข้าหาขอบไหมทีนี้มาดูใบหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จำใบหน้าแม่นๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเก๊หน้าไม่เหมือนนะ
ค่ะ อ๋อ
จุดพิจารณานะครับลำดับแรกเลยมาดูบริเวณตาตาขวาหลวงพ่อนะครับซ้ายมือเราซ้ายมือเรานะครับเปลือกตาใกล้ๆหางตาบริเวณนี้ใกล้ๆสันจมูกเพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีเนื้อเกิน
ค่ะๆ ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับมองดูแล้วคล้ายๆหัวลูกศรเนี่ยบริเวณ
อ๋อตรงเนี้ย
บริเวณ เนี่ยปลายหางตานะครับจะคล้ายๆหัวลูกศรนั้นตาสองข้างกลมนะครับกลมเป็นเม็ดนะครับ
ค่ะ อืม
กลมเป็นเม็ดนะครับบริเวณด้านนี้นะครับดวงตาลูกนี้จะมีหนึ่งขีด
ค่ะ
เห็นไหมครับตาขวาจะมีขีดด้านล่างนะครับวิ่งมาหนึ่งขีด เห็นไหมครับบริเวณปลายไม้จิ้มฟันเนี่ย
อืม
อพอยกออกปุ๊บ ก็จะเห็นหนึ่งขีด
ค่ะ
นะของเก๊ไม่มี
ไม่สามารถทำได้
ใช่ของเก๊ไม่มีนะครับของเก๊ไม่มีนะ บริเวณ โหนกแก้มนะครับโหนกแก้มจะมีลายเส้นเห็นไหมครับ อ่าจะมีลายเส้นหลายๆเส้นนะครับวิ่งวิ่งวิ่งบริเวณโหนกแก้ม
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ่านี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยบริเวณอย่างเงี้ย โหนกแก้มนะครับโหนกแก้มบริเวณนี้จะมีลายเส้นเห็นไหมครับเนี่ย มีเส้นวิ่งเข้าหาสันจมูกเลยปึ๊บ
อืม ละเอียดมากเลยอะ
ปึ๊บใช่ อ่าขีดบริเวณตาเมื่อกี้ใครไม่เห็นนะครับดูเลย อ่า จะมีขีดทิ่มลงมาข้างล่างหนึ่งขีดนะครับเนี่ยเห็นไหม
อืม
อ่า
โอ
นะพวก้เส้นสายรายละเอียดพวกนี้นะครับเห็นไหมครับต้องคม
ค่ะ
คมแบบนี้นะครับเห็นไหมปลายลูกศรนี่ นี่เหมือนหัวลูกศรธนูเลยนะครับเนี่ยจะเป็นปลายแหลม
สังเกตหน้าชัดมากนะคะอาจารย์
ๆใช
ห่น้าชัดมาก
ใช่ใบหน้าคมชัดนะครับ
แล้วหน้าเหมือน
สังเกตรอยเหี่ยวย่นอ่ารอยเหี่ยวย่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
ท่านมากเลยอะ ค่ะ
เนี่ยเส้นพวกนี้จะชัดมากนะครับเนี่ยบริเวณโหนกแก้ม เปลือกตาซ้ายนะครับเปลือกตาซ้ายก็จะมีเส้นซ้อนกันด้านล่าง
ค่ะ
อ่าด้านล่างก็จะมีเส้นซ้อนเปลือกตาบนก็จะมีลายเส้นซ้อนกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยทั้งล่างทั้งบนเลยก็จะมีเส้นซ้อนเนี่ยมีขนคิ้วด้วยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยจะมีเส้นเปลือกตาเนี่ยมีขนคิ้วอยู่เล็กๆๆๆๆนะครับเหรียญรุ่นนี้พื้นผิวบริเวณสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมีเสี้ยนหนาๆเลยนะครับเห็นไหมครับ
อืม
จะมีเสี้ยนอยู่ที่พื้นเนี่ย ต้องคมแบบนี้นะครับเสี้ยนเนี่ยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเนี่ย
อืม
อืม เห็นไหมครับ
ค่ะ
จะมีเสี้ยนอยู่ที่พื้นหนาๆเลยสองฝั่งด้านบนก็มี ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับเห็นไหมครับ เส้นพวกนี้เกิดจากอะไรรู้ไหม
เกิดจากอะไรคะอาจารย์
เกิดจากการขัดบล็อก
อ๋อเหรอ
<laughs> จะขัดจะขัดพื้นให้มันเรียบอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
จะขัดให้มันเรียบตึงเนี่ยแต่ช่างบังเอิญใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบไป
ค่ะค่ะ โอ้
นะครับก็เลยเกิดร่องรอย
ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะคะอาจารย์
นะ ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นข้อดีไป
นะคะ ค่ะ
นะครับเลยกลายเป็นจุดพิจารณาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ไหปลาร้านะครับไหปลาร้าก็มีลายเส้นจุดที่ผมใช้ดูนะครับนอกจากนอกจากเส้นแตกใต้ตานะครับเนี่ยใต้ดวงตาเม็ดนี้
ค่ะ
หัวลูกศรนะครับที่เหลือผมจะมาดูจีวรละ ถ้ามีเส้นมีเสี้ยนนะถ้ามีเสี้ยนเนี่ยอยู่รอบๆตัวหนังสืออยู่รอบๆพื้นแบบนี้
อืม ค่ะ
ลำดับต่อมาผมจะดูเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นก็คือจีวร
จีวรนะคะ
นะจีวรเนี่ยจะมีความคมนะครับแล้วแต่ละแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย จะมีเสี้ยนขนแมวแซมเห็นไหมครับ
อืม
ไม่มีเก๊
โอ้โฮ
นะถ้าไม่มีเส้นแซมแบบนี้หลายๆเส้นนะครับตามริ้วจีวรเนี่ยเก๊แน่นอนเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คุณน้อยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นวิ่งเนี่ยหลายๆเส้นเลย
อืม ค่ะ
นะ
อืม
อันนี้คือจุดสำคัญเลย
ค่ะ
นะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ต่อมาเป็นสังคตินะครับ สังคติไม่เรียบ นะสังคติ
สังคติ
ก็จะไม่เรียบนะครับ เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยจะปรากฏลายเส้นแล้วก็เสี้ยน ที่วิ่งไขว้กันไปไขว้กันมา แต่ด้านล่างข้างๆสังคตินะครับ ด้านบนประทานโทษ ถ้าเราตะแคงแบบนี้นะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นลายเสี้ยนวิ่งขวางทิ่มลง
อืม
นะลายเสี้ยนจะทิ่มลงหลายๆเส้นนะครับเนี่ยพอๆกับในร่องสังคติอย่างเงี้ย ในร่องจีวรนะครับ จีวรจะเป็นเฉียงไป สังคติอันนี้จะทิ่มลงนะครับ
ค่ะ
คนละลาย นี่คือการให้แสงให้เงานะครับ เวลาแกะบล็อกเนี่ย
ค่ะ
นะพวกนี้ต้องมีความคม ชัดลึกนะครับ
อืม
นะคม
อาจารย์อย่างนี้นี่เนื้ออะไรนะคะอาจารย์
อันนี้มีเนื้อเนื้อเนื้อเดียวทองแดง
เนื้อเดียว อ๋อ เนื้อทองแดง
ใช่ การแกะตัวหนังสือนะครับ การแกะตัวหนังสือก็ใช้มือแกะ
ค่ะ
นะแกะหยุดแกะหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสืออาอาจจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่จะมีความอวบความหนา ค่อนข้างที่เสมอกัน หัวใช้ตัวตอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหัวจะเป็นจุด นะพวกจุดต่างๆเนี่ยหัวดอเด็กหัวออ่างเนี่ยช่างก็จะใช้ตัวตอกลงไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีความเท่ากัน
อ๋อ
นะ จะเล็กใหญ่เท่ากันพอดีเป๊ะเลย จะไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะครับ เม็ดจะเท่าๆกันเลย เพราะช่างก็ใช้ตัวตอกนะครับเนี่ยบางคนก็อาจจะจำรอยแตกนะครับ
ค่ะ
พวกนอนหนูอย่างเงี้ยอ่านอนหนูก็จะเห็นเส้นแตกบริเวณหางนอนหนูนะครับ แตกเป็นหางแซงแซวหลายๆเส้น
อืม
ทั้งตัวนี้แล้วก็ทั้งตัวนี้นะ
ค่ะ
ก็จะมีเส้นแหลมๆแตกอยู่ แตกขึ้นมาเป็นฝอยเลยนะครับ
อืม
แบบอย่างเงี้ยบางคนก็จะดูเป็นองค์ประกอบ ดอเด็กนะครับ ดอเด็กก็จะมีขีด อ่าขีดตรงหนึ่งขีด
ค่ะ
ขีดทะแยงมุมอีกหนึ่งขีดนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีสองขีดเห็นไหมครับ รอยแตก
อืม
นะอย่างเงี้ยเขาก็ดูเขาเรียกตำหนิในพิมพ์
ค่ะ
นะครับ เสี้ยนพวกนี้ต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ
เท่านั้นนะคะ
ใช่ต้องคมแบบนี้แบบ เอช ดี เลยเล็กกว่าเส้นผมอีก
อืม
นะเส้นพวกนี้จะเล็กกว่าเส้นผมอีกนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือการแกะมือแกะหยุดแกะหยุดเนี่ยบางครั้งตัวหนังสือจะเกยกันไปเกยกันมา
ค่ะ
แกะก่อนแกะหลังอย่างเงี้ยตัวหนังสือมันจะคล่อมกันบางทีก็สอด
อ๋อ ค่ะ
อ่าสอดทะลุถึงกันนะครับ นครราชสีมานะครับเห็นไหมครับมอม้าจะเบิ้ล
อ
ด้านล่างจะเบิ้ลนะครับเห็นไหมครับสอเสือก็จะเบิ้ล
ื ม ถ้าไม่เป็นอย่างที่อาจารย์บอกนั่นคือเรายิงไปเลยว่าเก๊ถูกไหมคะ
ถ้าเสี้ยนตามพื้นไม่มีนี่ส่วนใหญ่เก๊หมด
หรือเปล่า อ๋อ
นะแล้วเสี้ยนในร่องจีวรเนี่ยตัวเก๊ผมยังไม่เคยเห็นตัวไหนมันถอดติดเลย
ค่ะ
นะยังไม่เคยมีตัวไหนที่ถอดติดนะครับแม้กระทั่งเส้น เส้นในเม็ดตาเนี่ยยากมาก
อืม
เส้นนี้มันอยู่พื้นและอยู่ด้านในสุดนะครับเนี่ยเส้นเนี้ย เนี่ยเป็นติ่งเล็กๆเนี่ยวิ่งทะลุขึ้นมา
อืม ละเอียดจริง ๆ
อ่าอันเนี้ยสำคัญมากนะครับเส้นนี้สำคัญมาก นอกเหนือจากตัวตัดนะครับ แต่จริงๆเนี่ย ของมันถอดพิมพ์มานะคุณออยมันถอดไม่ติด
ค่ะ
นะบางทีมันถอดติดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ข้างบนไม่ถอดไม่ติดละ
อ๋อ
อ่าหรือติดส่วนนี้ไอ้ส่วนฝั่งนี้ไม่ติดอีกละ
อืม
นะนะครับของแท้ต้องมีทั่วเหรียญ
ค่ะ ของแท้ต้องมีทั่วเหรียญเนาะ
นะ ใช
อันนี้รุ่น่แรก
ใช่ครับเนี่ยมีทั่วเหรียญเลยมีให้เห็นนะครับที่เหลือก็ดูความคมชัดนะครับ
อืม ค่ะ
ด้านหลัง ดูด้านหลังด้านหลังเหรียญเนี่ยมันมันมีอะไรที่เป็นพิเศษตรงหูเหรียญอยู่นิดนึง
ยังไงคะอาจารย์
หูเหรียญรุ่นนี้จะเบิ้ล น่าจะเบิ้ลหูจะเบิ้ลนะครับจะมีเส้นซ้อน
อ๋อ
จะมีเส้นรอบวงซ้อนอีกหนึ่งเส้นนะครับเนี่ย
ค่ะ
หูเหรียญจะเบิ้ล
อย่างงี้ของเก๊ทำได้ไหมคะอาจารย์?
ปกติเนี่ยของเก๊มันต้องเบิ้ลนะครับแต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยก็
อ๋อ ก็เบิ้ลเหมือนกัน
ไอ้หูเหรียญเนี่ยดันเบิ้ลนะครับไอ้ตัวแท้ดันเบิ้ลนะต้องจำจำจำให้แม่นๆนะครับ
<chuckles> โอ้ ก็ยิ่งดูยากไปใหญ่เลยอะ อืม
ด้านหลังนะครับห้ามมีห้ามมีผดห้ามมีกลาก นะครับต้องเรียบ
ค่ะ
นะต้องเรียบสนิทนะครับอักขระเลขยันต์อ่านได้ นะอ่านได้นะครับตัวหนังสืออวบล่ำนะครับเห็นไหมครับนะลอลิงลอลิงมีเส้นแตกเห็นไหมจะมีเส้นแตกวิ่งทะลุมา
อืม
ตรงปลายเส้นบังคับยันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเส้นแตกนี้ต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับ นะ
อืม
คำว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฉลองเหรอคะ?
ที่ระลึกฉลองใช่ลอลิงคำว่าฉลองฉลองพระประธานนะครับคำว่าพระเนี่ยเนี่ยสองจุดเนี่ยสระอะจะมีความพิเศษนะครับรอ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 บจุด
ค่ะ
full stop เนี่ย จะเป็นแอ่งลึกจมลงไป
อ๋อ เป็นแอ่งลึกเหรอนั่นน่ะคะ?
อ่าใช่ใช่ใช่นอกจากตัวนูนเป็นจุด full stop นะคุณออยรอบๆข้างจะเป็นตัวจมลงไป
อ๋อ เออ ๆใช่ๆ
อันนี้เป็นลักษณะพิเศษเลยนะครับผมก็จะจำส่วนนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยสระอะมีหลุมยุบไหมอ่า
อืม อืม
ถ้าสระอะมีหลุมยุบก็โอกาสแท้ค่อนข้างสูงนะครับบางทีเพื่อนๆที่บ้านเนี่ยส่งรูปถ่ายมาผมก็จะดูเงาพวกนี้
ค่ะ
นะจะดูเงาเงาสระอะก่อนเลย
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยคำว่าพระประธานนะครับด้านหลังบางทีเขาส่งรูปมาแบบไม่แกะไง
อ๋อ
นะนะคุณออยเห็นไหมว่ามันจะเป็นหลุม
ค่ะ เออ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าเนื่องจากว่าเขาใช้ตัวตอกตอกลงไปในบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรอบๆเนี่ยมันจะเป็นตัวจมลงไป
อ๋อ ค่ะ
นะนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเป็นทริคนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะครับต่างคนต่างจำเลยบางคนก็รอยแตกจำเสี้ยนจำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาจากความคมเป็นหลักอย่างเงี้ยนอนหนูเห็นไหมครับนอนหนูก็จะมีเส้นแตก
อืม
เนี่ยด้านล่างจากตรงนี้
ค่ะ
ทิ่มมาบริเวณนี้เลย
บางคนมีในครอบครอง เข้ามาดูไปพร้อม ๆ กับอาจารย์ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่แต่เส้นนี้เก๊ถอดติดนะครับแต่ไม่คมแบบนี้
อืม
อ่าจะไม่คมแบบนี้นะครับปลายยันตัวนี้นะครับจะแตกเป็นสองแฉก
ค่ะ
เนี่ยแตกเป็นหางแซงเซลเลย
โอ้
นะแตกเป็นหางแซงแซวแบบนี้เลยนะครับ
เห็นชัดนะคะอาจารย์
ใช่ใช่เนี่ยส่วนเล็กส่วนน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาพระถอดพิมพ์รอยแตกอย่างเงี้ยมันจะไม่คมมันค่อนข้างที่จะ
อืม
smooth กลืนมันจะลื่นอ่ะอ่ามันจะไม่คมนะมันจะมนๆหน่อยนะครับรอยแตกอย่างเงี้ยเป็นหางแซงแซวเงี้ยมันจะกลืนจนแทบจะมองไม่ออกว่าเป็นเส้นแตก
ค่ะ อ
นะแต่ก็จะมีร่องให้เห็นลางๆนะครับลางๆไม่คมนะครับนั่นคือพระถอดพิมพ์
ืม ค่ะ อา
นะคือพระถอดพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
อืม
นะครับอันนี้มันจะมีเส้นที่เล็กมากนะครับบริเวณรอเรือนะครับของคำว่าราชสีมา
ค่ะ
นะครับราชสีมานะครับคำว่าสีเนี่ยยันตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับจะมีความพิเศษมากจะมีเส้นแบบเป็นเส้นแตกแบบอ่าเป็นเส้นแตกแบบฝอยๆอ่ะ
อืม เล็กมากเหรอคะ? อืม
ซึ่งมันจะเล็กกว่าเล็กกว่าฝั่งด้านหน้าที่พื้นด้านหน้านะครับอันนี้มันจะเล็กกว่ามันจะเป็นรอยแตกฝอยๆเลยอ่ะเอาตัดกล้องมาที่พระหน่อย
ค่ะ <laughs>
<laughs> ลืมอ่าบริเวณนี้นะครับจะเป็นเส้นแตกเป็นฝอยๆเดี๋ยวจะให้ดูอ่าปึ๊บคำว่าราชสีมาอ่าดูยันตัวนี้ให้ดีนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
บริเวณปลายไม้จิ้มฟันอ่ายกออกก่อนปึ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเส้นขนแมวเล็กๆนะครับเล็กมากมุมนี้มองไม่เห็นไหม
อื้อฮือ
บางอย่างต้องใช้กล้องส่องพระจริงๆเฟกไหม
มัน reflect เปล่าอาจารย์ มัน เฟก ใช่ไหมคะ? นิด นิดหนึ่งว่ามองมองไม่ค่อยชัดค่ะ
เบาลงนิดนึง อ่านี่เลยนะครับบริเวณเนี้ย
อืม
เนี่ยบริเวณปลายยันเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นรอยแตกเล็กๆเนี่ยตั้งแต่ยันตัวเนี้ยทะลุมานะครับแล้วก็จะมีหลายๆเส้นนี่นี่จะมีหลายๆเส้นเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆหมุนดูมันต้องมีมุมใดมุมหนึ่งที่มันเห็น
อืม ค่ะ มองยากมากเลย
อ่ามันเล็กมากเส้นพวกนี้อันนี้เป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับ
อ๋อนี่คือจุดจ่ายตังค์เลย
ใช่ใช่แถวคำว่านครราชสีมาเนี่ยนะครับเส้นพวกนี้มันเล็กโคตรๆนะครับมันแบบ
อื ม
อืออ่ะพอเห็นบ้างนะครับ
อืม นิดหนึ่ง จุดจ่ายตังค์เนี่ยสำคัญใช่ไหมอาจารย์?
ใช่ใช่ใช่สำคัญนอกเหนือจากตัวตัดนะครับนะถ้าดูองค์ประกอบด้านหน้าเสร็จแล้วเนี่ยให้มาดูองค์ประกอบตัวนี้เลยเป็นลำดับสุดท้ายที่ผมใช้ดูนะครับเนี่ยบริเวณเนี่ยจะมีเส้นแตกฝอยๆนะครับเนี่ยบริเวณนี้เลยพื้นช่องว่างระหว่างตัวยันกับคำว่านครราชสีมาเนี่ยนี่พอจะเห็นขีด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 นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ เห็นอยู่
อ่าซึ่งมันเล็กมากนะครับเส้นพวกนี้เนี่ยมันเป็นเส้นฝอยเล็กกว่าเส้นผมอีก
โอ้โฮ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจากมอม้าทิ่มลงมาหาตัวยันเนี่ย นะครับนี่จะเป็นเส้นลางๆแล้วก็จะมีอีก
ค่ะ
สี่ห้า เส้นไขว้กันไปไขว้กันมาบริเวณนี้นะครับจำไว้นะครับ
ค่ะ
นะมีเส้นลางๆวิ่งเข้ามานะครับหายันตัวนี้จากมอม้าแล้วจะมีเส้นไขว้กันอีก สี่ห้า เส้นถ้าไม่มีเก๊ทันที
อืม
นะถ้าไม่มีบริเวณเนี้ยมักจะเก๊ทันทีเพราะมันเป็นอะไรที่เล็กมากๆนะครับ
อืมต้องดูกันแบบ โอ้โฮ
ใช่
ลึก ๆ ละเอียด ๆ จริง ๆ นะอาจารย์
ใช่ทีนี้ไปดูตัวตัด
ค่ะ
ตัวตัดก็จะลงไม่สุดมีดนะครับ
ค่ะ
น่าจะลงไม่สุดมีดนะครับอันนี้ให้ดูเห็นไหมก็จะเป็นรอยครูดนะครับรอยครูดปึ๊บ
อืม
ก็จะเหลือช่องว่างไว้นะครับจะลงไม่สุดมีดตัดแล้วก็ขาดจะเหลือจะเหลือด้านล่างนะเห็นไหมครับเนี่ยจะแหว่งวิ่นไป
อืม
อ่าจะแหว่งจะแหว่งไปเฉพาะบริเวณนี้
อ๋อ
นะจะลงไม่สุดนะครับจะลงไม่สุดส่วนด้านบนเนี่ยก็ลงสุดนิดนึงนะด้านบนฝั่งเนี่ยเวลาเราตะแคงปุ๊บนะครับฝั่งนี้ก็จะลงสุดมีดแล้วค่อยๆ
อืม
ลงครึ่งมีดนะครับ
ค่ะ
นะลงครึ่งมีดลงครึ่งมีดลงครึ่งมีดเนี่ยด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะมีรอยฉีกขาดของโลหะไป
อืม
นะจะมีรอยครูดแค่เกือบสุด
ค่ะ
นะครับ
เป็นแบบนี้ทุกองค์นะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับตัวตัดมีตัวเดียวนี่ให้ดูนะเวลาดูตัวตัดนะครับด้านบนด้านบนบริเวณฝั่งนี้
อืม ค่ะ
จะมีเส้นคู่อยู่สองเส้นนะครับนี่
อืม ไหนนะคะอาจารย์
นี่คู่นี้เลยนะครับคู่หนาๆนี่เลย
อ๋อ
อ่านี่หนึ่งนี่อีกหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่นะครับเนี่ยหนึ่งเส้น
หนึ่งเส้น
สองเส้นเว้นช่องไฟเยอะๆหน่อยเนี่ยพอไม้จิ้มฟันสอดเข้าไปได้นะครับอันนี้เป็นตัวนูนอันนี้ก็เป็นตัวนูน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะจำไว้นะครับนะจะมีสองเส้นคู่ห่างๆกัน
นี่คือจุดจ่ายตังค์ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่หนึ่งจุดสองจุดก็คือคำว่าราชสีมา
ค่ะ
นะราชสีมาเสร็จแล้วก็ดูในเม็ดตาว่ามีขีดไหมนะเม็ดตามีขีดไหมนะครับเม็ดตาฝั่งนี้
อืม
นะถ้ามีจ่ายตังค์ได้เลยมีเสี้ยนที่พื้นไหมถ้ามีจ่ายตังค์ได้เลยจีวรจีวรมีเส้นแซมไหมถ้ามีแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะทีนี้ไปดูตะกรุด
อ๋อ อยากดูเนี่ยแหละตะกรุด
ตะกรุดตะกรุดนะครับนะเขาเรียกว่าตะกรุดสิบเก้า
ส่วน ส่วนมากพุทธคุณเขาเป็นยังไงคะอาจารย์
ตะกรุดนี่ครอบจักรวาลเลย
ตะกรุดนี้ ครอบจักรวาล
ใช่นะครับครอบจักรวาลเรียกว่าทั้งเมตตามหานิยม
อื ม
มหาอุดคงกระพัน
โอ้โฮ
นะครับเรียกว่าครบเครื่อง
ครบจริงๆนะ
ครบเครื่องจริงๆนะครับ
ค่ะ
<coughs> วัดท้ายตลาดนะครับวัดท้ายตลาดเป็นวัดเก่าแก่
อาจารย์คะขออนุญาตนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดถึงหลวงพ่อคูณรุ่นแรกราคาอาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงเลย
อ่า อือฮึ ราคาสภาพแบบที่ผมถืออยู่อย่างเงี้ยแสนกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
อ่าอยู่แสนต้นเมื่อวานซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้า
แสนสอง
อ๋อ
มาซื้อมาแสนสอง
ถ้าราคาแบบงามๆเลยล่ะ
ราคางามๆห้าแสนมีคนกล้าจ่าย ดำเมี่ยมๆเดิมๆแบบไม่ได้ใช้นะ
<gasps> อ๋อ
เรียกว่า จ่ายทันที
ค่ะนะ
นะมีคนกล้าจ่ายทีนี้นะครับตะกรุดเนี่ยมันจะดูยากนิดนึงเนื่องจากว่า รอยจาน
อืม
รอยจานจะอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องอ่านชิ้นงานนะครับอ่านชิ้นงานการอ่านชิ้นงานนั้นนะครับเนื่องจากว่า สร้อยที่อยู่ด้านในนะครับสร้อยทองนะเรียกว่าสร้อยทองเนี่ยเป็นทองโบราณ
อ๋อ แต่เป็นทองจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ทองจริงครับทองจริงเป็นทองโบราณนะครับเป็นทองโบราณเพราะฉะนั้นแล้ว
ทองจริง
ทองโบราณจะสุก
ค่ะ
จะสุกนะครับจะมีความสุกปลั่งเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ทองมันเยอะ
อ๋อ
นะครับเปอร์เซ็นต์ทองมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทองจะมีความสุกเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
นี่ทองโบราณจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น
สุกสุก
อ่าจะจะสุกจริงๆ
อ๋อ
สุกแบบเหลืองเหลืองอลามอ่ะนะครับจะไม่เหมือนทองสมัยนี้
ค่ะ อา
ทองสมัยนี้จะติดแดงๆหน่อยนะครับหนึ่งนะครับสร้อยเป็นลายนี้จำไว้นะครับเป็นลายโซ่
ค่ะ อืม ลายโซ่
อ่าเป็นลายโซ่เล็กๆแบบนี้
ค่ะ
นะครับ สร้อยที่ประกอบกับตะกรุดนะครับตะกรุดที่ อ่าไม่ได้โดนจับแยกชิ้นส่วนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นแบบนี้สร้อยจะมีสร้อยเส้นเล็กๆเป็นลายโซ่นะครับ
ค่ะ
แล้ว อย่าลืม ทองต้องสุกปลั่งนะครับ
อืม
ทีนี้ตัวตะกรุดเนี่ยจะสลับกันละ นะตัวตะกรุดจะสลับกันแต่ทีนี้เนี่ยห่วงห่วงของตะกรุดนะครับก็จะเชื่อม
ค่ะ
อ่าจะมีรอยเชื่อมทุกองค์ ทุกชุดนะครับจะมีรอยเชื่อม เห็นไหมครับไม่ให้มันหลุดจากกันนะครับเพราะฉะนั้นช่างก็จะเชื่อมห่วง
ค่ะ
อ่าเชื่อมห่วงด้วยน้ำยาประสาน
อ๋อ
อ่าทีนี้จะเว้นช่องไว้โดยปกติทั่วไปถ้าสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับจะมีปรกทองคำห้อยอยู่ตรงกลางด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะจะมีปรกทองคำห้อยอยู่ตรงกลางนะครับและทีนี้เนี่ยมาถึงก่อนที่จะถึงตะกรุดนะครับจะมีตัวขั้น จะมีเม็ดขั้นนะครับเม็ดขั้นเป็นเม็ดทองเห็นไหมครับ
ค่ะ
อาจะมีเม็ดทองขั้นหนึ่งเม็ดแล้วก็จะมี จะมีเป็นลูกลูกประคำอย่างเงี้ย
อืม
ลูกประคำเป็นทองคำ อ่าลูกประคำเป็นทองคำนะครับขั้นหนึ่งเม็ด ที่เหลือก็จะเป็นตัวตะกรุดละ
ค่ะ
อ่าตัวตะกรุดนะครับเวลาเราพิจารณาเนี่ยตะกรุดทอง หัวหัวช่างก็จะเชื่อมเห็นไหมครับจะเชื่อมยกขอบ
อ๋อ
เห็นไหมครับเชื่อมยกขอบ แต่ตัวตะกรุด
ค่ะ
ต่างกับสร้อยครับผม
<chuckles>
ต่างกับสร้อยเนื่องจากว่าตะกรุดนั้นเป็นทองเค
อ๋อ ตะกรุดเป็นทองเค
ใช่ตะกรุดส่วนใหญ่เป็นทองเคเป็นทองคำเมื่อไหร่เสร็จเลย
แล้วทำไมคะอาจารย์
แม้กระทั่งนาคปลก
เหรอ?
ใช่นาคปลกก็เหมือนกันเนื่องจากว่าทองคำนั้นมีคุณสมบัติอ่อน
อ๋อ
นิ่ม
เข้าใจแล้วค่ะ
นะครับอ่าสมัยก่อนเนี่ยช่างเขาก็เลยผสมให้เป็นเคนะครับเพราะฉะนั้นสีออกแบบพิงค์ๆหน่อยออกเวลาเราส่งส่องกล้องเนี่ยตัวตะกรุดเองเนี่ยจะมีสีแดงละเลื่อสีชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับหมายถึงพิงค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม
พิงโก
Pink Gold
นะนะครับหัวทุกดอกจะเชื่อมนะจะมีเหมือนอุปมาอุปไมยว่าไงอ่ะเหมือนเอาห่วงอ่ะ
อืม
ห่วงคล้องพระแต่เป็นห่วงทองคำอย่างเงี้ยเขาจะรีดโลหะให้เป็นเส้นกลมนะครับเส้นกลมเป็นเป็นทองคำแล้วก็เอานำมาเชื่อมนำมาเชื่อมหัวตะกรุดนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วตะกรุดหัวตะกรุดทุกดอกนะครับจะมีรอยเชื่อมแบบนี้นะจะมีเส้นเส้นเส้นขั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวตะกรุดนะครับนี่ก็อันนี้มันผ่านการใช้มาเนาะ
อะฮะ
มันก็เลยไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่บางองค์ก็จะปิดสนิท
อ๋อ ถ้าสวย ๆ คือไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้นี่ร่องพวกนี้ก็คือจะปิดสนิทเลยนะครับนะหัวเห็นไหมครับทุกดอก
อืม
นี่
อ๋อ
ทุกดอกเลยนะครับรอยจานอยู่ด้านในนะครับนะบางคนบอกโอ้ตะกรุดดูยากดูไม่ยากหรอกครับถ้าคุณเคยเห็นอ่าแล้วคุณอ่านชิ้นงานนะครับอ่านชิ้นงานออกดูให้มันเป็นทองเคนะครับดูความเก่า
ค่ะ อืม อื
นะอย่างอย่างอย่างพวกผมเนี่ยมันชำนาญเรื่องความเก่านะครับเนี่ยเรื่องทองเก่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันซื้อกันบ่อยนะเรามองดูเนี่ยบางบางอย่างเนี่ยดูแบบเอ้ยอันนี้ทองโบราณเว้ย
ม ค่ะ อ้อ
นะราคาจะแพงกว่าเวลาชั่งน้ำหนักขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะแพงกว่าทองปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์เขาสูงน่าจะประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด สมัยนี้เนี่ยการทำพระการเลี่ยมพระเนี่ยทองมันไม่ถึงขนาดนั้นอย่างมากก็แปดสิบ
อืม ค่ะ อา
นะครับ
อาจารย์อย่างงี้ ถ้าเป็น เป็นตะกรุด อย่างเงี้ย คนเขามีปลอมกันเยอะไหมอะคะ?
อืม เก๊ยาก
เก๊ยาก
เออเก๊ยากนะครับผมไม่ค่อยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเก๊เป็นทองคำอ่ะ
อืม
นะมันมันมันไม่เป็นทองเคผมก็งงกับมันเหมือนกัน
<chuckles>
บอก <laughs> บอกของแท้ก็เป็นทองทองทองเค
อืม
มึงดันไปทำทองคำอย่างเงี้ยแม่มันก็แยกกันออกใช่แล้วงานงานเขาไม่ปราณีตแบบนี้นะ
<chuckles> ไม่ใช่แล้ว <chuckles> อะฮะ ค่ะ
เนี่ยพวกการเชื่อมอย่างเงี้ยงานเขาไม่ปราณีตอย่างนี้อันนี้ไม่มีรูโบไม่มีรอยช่องโบเลยนะครับการเชื่อมเนี่ยคนโบราณละเอียดมากนะครับผมเนี่ยมีโอกาสได้เห็น
อืม ค่ะ
<coughs> บางอย่างที่คนทั่วไปไม่สามารถเห็นได้
ค่ะ
นะครับตะกรุดท้ายตลาดเนี่ยผมเจอบ่อยมาก
อื้อฮือ
เจอของจริงบ่อยมากแล้วเจอดอกใหญ่ด้วย
โอ้โฮ
นะเจอดอกใหญ่อยู่ดอกหนึ่ง
อาจารย์ ตีราคากลางหน่อยค่ะ
อันนี้เหรอ
อยากทราบ
อันนี้เพิ่งซื้อมาสี่แสนห้า
สี่แสนห้า
ใช่ครับใช่
สี่แสนห้า ถ้าเกิดงดงามกว่านี้ล่ะคะอาจารย์
น้ำหนักเนี่ย น้ำหนักอันนี้เหรอผมว่าไม่น่าจะถึงบาทอ่ะ
อืม
สิบเก้าดอกใกล้เคียงนะใกล้เคียงบาทแต่ราคาเนี่ยประมาณสักทองปัจจุบันยี่สิบกว่าบาท
อ๋อ โอ้ย
แพงกว่านะครับแพงกว่า
ถ้า เอ่อ เรียกว่าเนาะ ถ้าเกิดใครได้ครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นบุญจริง
อืม
ๆ นะคะ นะคะ
ตัวจริงตัวจริงมีน้อยมากมีน้อยมากครับผมผมมีโอกาสได้เห็นดอกใหญ่แล้วโอ้โหประทับใจมาก
แล้วเพราะว่าครอบจักรวาลน่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
นะมันเป็นความประทับใจตอนนั้นเนี่ยตอนที่แกะดูกันเนี่ยก็มีแตกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งบอกวัดหนัง
ค่ะ
อ่าฝั่งหนึ่งบอกเฮ้ยท้ายตลาดอ่าแต่ผมเนี่ยความที่ซุกซนผมก็หยิบหยิบมาส่องก่อนเลย
อา
หยิบมาส่องปั้งผมก็แกะเลยเพราะมันมีอ่ามันมีเกลียวแล้วมันมีหมุดอยู่
แกะด้วย อา
นะลายฉลุเป็นเทพนมแบบอย่างสวยเลยเป็นลายไทยผมก็แกะยังไม่ทันตะกรุดล่อนออกมาเลยปลกท้ายตลาดอยู่ข้างใน
อ๋อ โอ้โฮ
ผมก็เลยบอกอาจารย์ไม่ต้องเถียงกันทั้งสองฝ่ายท้ายตลาด
โอ้โฮนะคะเออ
ก็คือยุติ อ่าแล้วแกะออกมาแกะออกมาเป็นทองเคจริง
ชัดเจน <chuckles>
ตะกรุดทั้งดอกเป็นทองเคโอ้โหบอกไม่ต้องเถียงอืม
ค่ะ นะคะ เออชัดเจนนะคะ อา คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะ
จ้ะ
ให้อาจารย์ดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเตรียมคำถามกันเอาไว้นะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ